เกษตรกรชาวสวนยางอีกท่านหนึ่งนะครับที่ได้เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์ชีวภาพตราดาวแดงของเราในการทำยางแผ่นนะครับตรงนี้โดยใช้วิธีการกวนในถังอย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นเนี่ยนะครับก็คือตอนนี้คุณพี่เขาได้เตรียมน้ำยางสดนะครับที่ได้เก็บมาจากต้นยางแล้วนะฮะมากลั่นกรองเรียบร้อยแล้วก็ตวงลงไว้ในถังนี้เสร็จแล้วก็ นำส่วนผสมที่เป็นซุปเปอร์ชีวภาพตราดาวแดงของเราลงไปผสมกันอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อที่จะคนให้เข้ากันนะครับแล้วก็นำมาเทลงในถาดที่เรียงไว้เนี่ยนะฮะที่เตรียมไว้เพื่อที่จะทำการตวงให้ได้ปริมาณต่อแผ่นหนึ่งต่อถาดหนึ่งถาดหนึ่งนี้ก็คือ1แผ่นนะครับคุณผู้ชมครับนะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกับคุณพี่เสถียรกันนะครับเกษตรกรชาวสวนยางอีกท่านหนึ่งนะครับที่ได้เลือกใช้ซุปเปอร์ชีวภาพตราดาวแดงของเราเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพอย่างนี้แล้วคุณผู้ชมเราจะไปคุยกันนะครับว่าคุณพี่เสถียรตัดสินใจยังไงถึงได้ เลิกใช้ กรดเดิมที่เคยใช้อยู่มา ใช้ซุปเปอร์ชีวภาพตราดาวแดงของเราจนถึงวันนี้ครับเดี๋ยวเราไปคุยกันนะครับครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็มาอยู่ข้างพี่เสถียรแล้วนะครับตอนนี้กำลังยุ่งอยู่กับการเตรียมยางแผ่นที่จะนำเข้าไปรีดนะครับครับสวัสดีครับพี่เสถียรครับสวัสดีครับผมอันนี้วันนี้ต้องขอรบกวนพี่หน่อยนะยุ่งอยู่กับงานหน่อยนะต้องรบกวนนิดนึงนะครับสอบถามและพูดคุยกันนิดนึงนะตอนนี้นะครับพี่เสถียรนะครับได้ เตรียมยางแผ่นเรียบร้อยแล้วคือตรงนี้ที่พี่ จับอยู่ตรงนี้ในถาดนี้ก็คือยางที่ได้ ผ่านการผสม กับซุปเปอร์ชีวภาพตราดาวแดงของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับคุณพี่ครับ
ใช่ครับ
ครับพี่เสถียรครับผมขออนุญาตเรียนถามพี่เสถียรนิดนึงนะครับว่า ขั้นตอนนี้คือเป็นขั้นตอน กดยางด้วยแล้วก็รีดไปด้วยในตัวเลยใช่ไหมครับ
กดยางฮะ
นะ มีข้อแตกต่างยังไงครับพี่เสถียรครับระหว่างที่พี่เคยใช้กรดฟอร์มิกแล้วเปลี่ยนมาใช้ซุปเปอร์ชีวภาพตราดาวแดงของเราในการทำยางแผ่นตรงนี้นะครับแตกต่างกันยังไงบ้างครับพี่
คุณภาพมันดีกว่ากันฮะ คุณภาพดีกว่าและยางก็เหนียวกว่ากันน้ำหนักดีกว่า น้ำหนัก
นะครับ
โฟมิกะ คุณภาพ กาดาวแดงนี่ดีกว่าฮะ
ครับพี่เสถียรครับแล้วยางที่ ได้ผ่านการผสมโดยซุปเปอร์ชีวภาพตราดาวแดงของเราเนี่ยแล้วผ่านการรีดอย่างนี้แล้วนำแผ่นออกมาเขาเรียกว่ามาตุกันไว้เนี่ยพี่ไม่ได้เอาอะไรมาเป็นตัวช่วยในการที่ป้องกันไม่ให้แผ่นยางติดกันเลยเหรอครับพี่ ไม่มีเลยนะไม่มีเลยนะครับนะฮะอย่างที่เห็นนี่นะท่านผู้ชมครับก็คือคุณสมบัติก็คือแผ่นยางจะไม่ติดกันใช่ไหมครับไม่ติดกันนะครับแล้วก็คุณผู้ชมจะได้เห็นนะครับอย่างที่ยางของคุณพี่เสถียรได้นำมา เทลงในเครื่องรีดนะครับแล้วก็ใช้วิธีการกดแบบนี้นะครับขั้นตอนการนวดก็นวดหนเดียวนะครับแล้วก็รีดออกมาอย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นเนี่ยนะครับ แล้วคุณพี่เสถียร หลังจากนวดเสร็จแล้วนี่ก็จะ รีดแล้วอย่างนี้มาตุกันไว้อย่างนี้หลังจากนั้นก็จะนำไปรีดบางอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมครับ แล้วปรากฏว่าเป็นยังไงบ้างครับยางที่ได้จากการทำตรงนี้เหนียวไหมฮะขาดง่ายไหม
ไม่ขาดฮะเหนียวดีประตูได้นานได้ไม่แข็งไม่กระด้างด้วย
นะฮะอย่างนี้คือว่าตุเสร็จแล้วเนี่ยทำเสร็จและรีดเสร็จแล้วเนี่ยคุณพี่เสถียรยังมีเวลาไปทานข้าวมีเวลาทำธุระส่วนตัวได้อีกแล้วกลับมารีดลายรีดอะไรนี่ยังได้ใช่ไหมครับโอ้โหนะครับคุณผู้ชมครับเห็นไหมฮะเนี่ยนี่คือคุณสมบัติที่ดีของซุปเปอร์ชีวภาพตราดาวแดงของเรานะครับ แล้วในพอเวลาทำเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะพี่เสถียรนำไปตาก แห้งเรียบร้อยเนี่ยเป็นยังไงบ้างสีสันของแผ่นยางคุณภาพเป็นยังไงบ้างครับ
คือสีสวยฮะ แล้วแผ่นยางน้ำหนักไม่ซีด้วย
โอ้โหนะครับนี่คือ คุณสมบัติพิเศษเลยจริงๆนะครับของซุปเปอร์ชีวภาพตราดาวแดงนะครับที่ เกษตรกรชาวสวนยางและก็กลุ่มยางทั่วไปนะครับให้การยอมรับและก็ให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลยในเรื่องของน้ำหนักยางและก็คุณภาพแผ่นยางนะครับว่าออกมาแล้วคุณภาพดีสีสวยขายได้ราคานะครับคุ้มค่ากับเกษตรกรที่ได้ ทุ่มเทนะครับกับการผลิตยางแผ่นหรือว่าผลิตขี้ยางเนี่ยนะครับโดยใช้ซุปเปอร์ชีวภาพตราดาวแดงของเราเป็นตัวช่วยในการผลิตนะครับยางที่รีดทั้งหมดไปเรียงกันไว้ตรงที่เห็นนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็จะนำมารีดลายอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าการที่เรานำไปตุไว้อย่างนี้นะครับอย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ จะไม่มีการติดกันนะครับยางแผ่นแต่ละแผ่นก็จะอยู่ของใครของมันนะครับในส่วนของแผ่นยางนะฮะท่านผู้ชมครับอย่างที่เห็นนะฮะโดยไม่มีการใช้สารหล่อลื่นอื่นๆไม่ว่าอย่างบางท่านนี้จะใช้ผงซักฟอกหรือว่าที่เรียกกันง่ายๆว่าแฟบนี่นะฮะละลายน้ำแล้วมาราดบนแผ่นยางก่อนเพื่อที่จะป้องกันแผ่นยางที่มาตุรวมๆกันไว้เนี่ยไม่ให้ติดกันนะครับแต่ตรงนี้คุณพี่เสถียรไม่ต้องลงทุนเพิ่มเติมอีกแล้วคือไม่ต้องลงทุนอะไรอีกแล้วครับพี่เถียรครับแล้วตอนนี้คือเป็นขั้นตอนของการรีดบางใช่ไหมฮะแล้วหลังจากนี้ไปเราจะพอได้บางได้ที่แล้วเราก็จะนำไปในเครื่องรีดลายนะฮะ แล้วผมอยากจะถามพี่เสถียรนิดนึงนะครับตรงนี้ว่าแต่ก่อนที่เคยใช้กรดฟอร์มิกอยู่เนี่ยมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพมีอะไรบ้างไหมครับ
ถ้าเป็นฟอร์มิกเนี่ยจะคันฮะจะแพ้และคันเป็นผื่น แล้วอันตรายด้วย โดนมือแล้วจะถ้าคนแพ้นี่ ทำไม่ได้หรอก
แล้วหลังจากที่พี่เปลี่ยนมาใช้ผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์ชีวภาพตราดาวแดงของเราเนี่ย อาการปัญหาการแพ้การอะไรต่างๆนี่หายไปเลยใช่ไหมฮะหรือยังไง
ไม่มีไม่แสบไม่คันด้วย ไม่แพ้อะไรทั้งสิ้นเลย
แล้วคุณภาพของแผ่นยางนะครับพี่เถียรครับ
ก็ถือว่าคุณภาพก็ถือว่าดีฮะถือว่าดี
ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องนะครับ แล้วคิดว่าจะใช้ซุปเปอร์ชีวภาพของเราตลอดไปไหมครับ
ใช่ฮะจะใช้ต่อไป
นะครับคุณผู้ชมก็ดูแล้วกันนะครับนี่คือคำยืนยันจากเกษตรกร ชาวสวนยางนะครับแท้ๆจริงๆนะครับจากผู้ใช้จริงๆนะว่าการที่เราเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีเนี่ยก็มีประโยชน์นะครับในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับคุณผู้ชม ดูนะฮะที่อยู่ข้างหน้าผมนี่ก็คือเป็น ที่อยู่ของสัตว์ชนิดหนึ่งก็คือไส้เดือนนะครับ แต่ตรงบริเวณที่ท่านผู้ชมได้เห็นตรงนี้ก็คือเป็น บริเวณโรงยางนะครับของคุณพี่เสถียรนะฮะที่ได้ ใช้ ซุปเปอร์ชีวภาพตราดาวแดงของเราเนี่ยนะครับทำยางแผ่นตรงนี้แล้วน้ำที่เห็นอยู่เนี่ยที่ผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยครับคือน้ำที่ ล้าง ชำระล้างลงมาจากภาชนะนะครับต่างๆไม่ว่าจะเป็นถังหรือว่าจะเป็นถาดนะครับเพื่อที่จะ คือตอนนี้ก็ยังอยู่ในขั้นตอนที่ยังไม่ได้ทำความสะอาดเบ็ดเสร็จนะครับคืออยู่ในขั้นตอนของทำยางแผ่นอยู่นะครับแต่ว่า เราพาคุณผู้ชมมาดูตรงนี้ครับ ที่เราเห็นอยู่เนี่ยก็คือไส้เดือนนะครับตัวเป็นๆนะฮะแต่จริงๆแล้วผมเป็นคนค่อนข้างที่จะกลัวไส้เดือนนะฮะค่อนข้างที่จะกลัวไส้เดือนนะฮะ แต่อยากให้คุณผู้ชมเห็นว่าไอ้ที่เห็นอยู่เนี่ยครับคือไส้เดือนจริงๆนะครับนี่ฮะ อยู่ได้นะครับในสภาวะแวดล้อมอย่างนี้เพราะว่าซุปเปอร์ชีวภาพตราดาวแดงของเราเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับตัวเป็นๆนะฮะเนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่ครับนะนี่คือไส้เดือนนะครับที่อาศัยอยู่ข้างๆโรงยางของคุณพี่เสถียรและก็หอยทากนะครับ สัตว์เหล่านี้นะครับเป็นสัตว์ที่มีประโยชน์นะครับต่อ เขาเรียกว่าต่อสิ่งแวดล้อมต่อพื้นดินมากเลยทีเดียวถ้าหากว่าคุณผู้ชมนะครับเห็นไส้เดือนอย่างนี้อย่าไปทำร้ายเขาอย่าไปขุดเขาทิ้งเอาไปทำเป็นเหยื่อปลาได้เวลาไปตกปลาอันนี้ได้ฮะ ซุปเปอร์ชีวภาพตราดาวแดงของเราเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมจริงๆนะครับผลิตโดยวัตถุดิบธรรมชาติเพื่ออนุรักษ์ธรรมชาติเพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อมจริงๆนะครับคำนึงถึง ผล ต่อเนื่องที่จะทำให้ สิ่งแวดล้อมดีขึ้นนะครับโดยไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมอย่างที่คุณพี่เสถียรได้ใช้ตรงนี้แล้วนี่นะครับถือว่าดีมากเลยนะครับเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีแล้วตอนนี้เราก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายของการทำยางแผ่นกันแล้วนะครับวันนี้ผมก็เลยอยากจะเรียนถามคุณพี่เสถียรนิดนึงนะครับว่าพี่เสถียรครับหลังจากที่ทำมาจนทุกวิธีทุกขั้นตอนแล้วเนี่ยจนมาถึงขั้นตอนสุดท้ายของการทำยางแผ่นก็คือนำมาตากแล้วเนี่ยนะครับคุณพี่เสถียรใช้เวลาในการตากยางกี่วันครับ
ก็ตากยางมันไม่ เวลามันไม่นานฮะตากยางอะ ทีนี้มันอยู่ที่ว่าตากแล้วเวลาเก็บเนี่ยยางเนี่ยพยายามคืออย่าให้โดนฝน
ครับผมนะครับครับผมนะครับแผ่นยางจะคุณภาพดีและสีสวยด้วยนะครับ ในเรื่องของน้ำหนักนะครับนะฮะแล้วก็สีของแผ่นยางนี่หลังจากที่ตากแห้งแล้วที่เราจะนำไปเก็บในโรงเก็บแผ่นยางเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่คุณพี่เถียนเคยใช้กรดฟอร์มิกเดิมอยู่แล้วเปลี่ยนมาใช้ซุปเปอร์ชีวภาพตราดาวแดงของเราเนี่ยนะครับในการทำยางแผ่นครั้งนี้นะครับมีข้อแตกต่างยังไงบ้างและข้อดียังไงบ้างครับ
คือหนึ่ง น้ำหนักกันไม่ซิฮะ จะไว้นานเท่าไหร่ก็ไม่ซิฮะ น้ำหนักคงเดิม
แล้วสีสันของแผ่นยางเป็นยังไงบ้างครับ
สีก็สวยเหมือนเดิมฮะ สีสวยเหมือนเดิมฮะ
อันนี้เราไม่ได้ผสมสีไม่ได้อะไรเลยนะครับ
ไม่ ได้ใช้ส่วนผสมอย่างอื่นเลย
ครับผม นะครับพูดง่ายๆว่าเรามีส่วนผสมที่ในแผ่นยางแผ่นนี้ที่กำลังตากกันอยู่เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับก็มีน้ำมีน้ำยางสดแล้วก็มีน้ำเปล่าๆธรรมดาอย่างนี้ใช่ไหมครับคุณพิเทียนครับ ครับผมและหลังจากที่พี่ได้ใช้ซุปเปอร์ชีวภาพดาวแดงของเราแล้วเนี่ยปัญหาของเรื่องเชื้อราเป็นยังไงบ้างครับ
ลาไม่มีฮะรับรองได้เลยลาไม่มีลาไม่เกาะฮะ
หลังจากที่พี่เคยใช้กรดฟอร์มิกอยู่ก่อนแล้วนี่ครับแล้วหลังจากที่ได้มารู้จักกับซุปเปอร์ชีวภาพตราดาวแดงของเรานี่แล้วนะครับ นะฮะในใจของคุณพี่เสถียรเนี่ยคิดว่าจะใช้ซุปเปอร์ชีวภาพตราดาวแดงของเราต่อไปเรื่อยๆไหมครับ
ใช้ต่อไปฮะ
ครับผม
เพราะว่า ดูแล้วคุณภาพมันจะดีกว่าฟอร์มิกเยอะ
ครับผม
แล้วไม่อันตรายด้วย
ครับ ครับ